กับสบายดีหมดสุขุสุคนแบบนี้ผมก็จะพาทุกคน ขึ้น ขึ้นอะไรพี่
เขา มาขึ้นมาเด้
ขึ้นเขาถ้ำ
นิดเดียวถึงแล้ว
วัดตะอ่างอะไรประมาณนี้แล้วทุกคน ขึ้นไป ด้วยกันพี่ นี่พี่ที่นำทางนะทุกคน
ขึ้นมาเดียวแม่ถึงแล้ว พี่ขึ้นมานิดเดียวถึงแล้ว
บรรยากาศเงียบอะทุกคนแบบ ถ้าไปสมาธิแล้วก็ทำ อะไรไปประมาณนี้ก็อาจจะ สงบแบบเงียบๆอยู่ทุกคน โอ้ทุกคน พาทุกคนขึ้นถ้ำ วัดชลบุรีอะไรประมาณนี้นะทุกคน ทีมงานผมนะทุกคน <laughs> ผมจะขึ้นไปสำรวจก่อนเนาะ ว่า พื้นที่เขาจะโอ้ยสวยมากทุกคน นี่ ทุกคนสวยมากเลย นะ แล้วมันก็มี กระท่อมด้วยทุกคน โอ้ย สวยมากทุกคน มาที่นี่แบบขนลุกเลย เห็นไหมทุกคน <laughs> แบบมันเหมือน เปรียบมีแบบอะไรบางอย่างนะทุกคน โอ้ยทุกคน เนี่ยมันมี เฮ้ยรอทีมงานก่อนยิ่งไปคนยิ่งลุกมาก <laughs> ทีมงานผมมา อีกคนหนึ่งแล้ว เร็วๆ <laughs> โอ้ทุกคนดูดิมันมีรอยแบบ รอยแบบเหมือนอดีตแต่ชาติอะไรประมาณเนี้ยแบบ เนี่ยเป็นรอย รอยเต่าอะไรรอยอะไรก็ไม่รู้ทุกคน เนี่ย โอ้ ทุกคน พาทุกคนสำรวจถ้ำนะทุกคน โอ้ เงียบสงบอ่ะทุกคน
ไม่เคยขึ้นมาเหรอ แย่มึงไหว้เจ้าที่เจ้าทางเขายัง ฮะ
เรียบร้อย เนี่ยทุกคนแบบ
ห้อยเมื่อย
เฮ้ย มีเสือกด้วย เสือกข้างบนไหม <laughs> นู่นเสือกอะไรอ่ะ เสือกข้างบนอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ก่อน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปทุกคนแบบ มันก็ น่าสงบอยู่นะทุกคน ตอนนี้ผมก็ เดินลงไปข้างล่างนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะแยะสำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ก่อน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อผมเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนี่ยเด้อทุกคน จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไป ไปเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย